สวดมนต์ครั้งที่26วันที่ 10, 56วันที่27เจดน2ปี68บัตรนี้วันที่27เดืดนกรมภาปีนธ์ป68เป็นวันที่56ที่ข้าพเจ้านางสาวสลาพร งาสุวรรณขอถวายเสียงสวดสายสยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติไร้ได้ไม้มีสาามาธิมมท่จะจอดในอาคาาัคคระพยัญชนะในประเสริฐต่อเนื่องได้เถิด บทสวดที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาลีสุอัตตกขันตุเทวตาสัทธารรมังนุนิรันสุสุรันตุสังฆมุกทางสักเคกามีจารุเปตุเดคาเตเตตันติเขวิมันตีทีเปและเทจารุเมตารุะคานเทเขาโมคุเกตเตเตภูมาจารันตุเทวชลาเวนสเมยะขันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวจนนงสัทวโมเมสุนันตุธรรมนัสสนักโลอยามทันตาธรรมนัสสนักโลอยามทันตาธรรมนัสสนักโลอยามทันตาบทสวดที่สองบทสวดพุทธาพระตตาอิมินัสการเลนะพุทธังอภิภุชยาอิม นัสการนะสังขังอาพิวเชยมะบทที่สบทกับพระตัทธิไตรอาหังสามาสัมพุทโธภควาพุทธังะควันตังอภิวาเทมิสวัสดีครับโตภควาตาธรรมูธรรมังอาพิธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสังฆานนามามิ บทสดที่สีบทสดนมัสการสิติละนมทสสะพะคตโตหโตสมะสมุติสัะนโมเทสสะพะคตโตหาโตสมะสมุตสังนโมเทสสะพะคตโตรหโตสมะสมุติสที่หบทสดตาสระคมนปะทาพุทธังสระนัฉามีธรรมสระนักฉามีสังังสระนัฉามีทุติยปีผู้ทังสระนักฉามีทุติยปีธรรมสระนัฉามีทุติยปีสังังสระนัฉามีแต่ติยปีผู้ทังสระนักฉามีต่ติยปีสังังสระนัฉามี่ติยปีสังสรนั ะเอเตนะสัตวะเชนะสัตถิเมโหตุสัพพทานะทิเมสารนังอัญญังธโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัตวะเชนะสติเมโตุสทานะทิเมสารังอัญังสังโฆเมสารังวะลังเอนสตวะเนะสติเมโตุสทา บทสวดที่7บทส,ส,สวดมหาสมัยสุดเอวามัยสุตังเอกังสมัยยะสเกสุวิหารติกะปิวัตุสมิงมหาวันเนมหาตาพิคุสังเขนัสติงมจัมมติหิภิกขุสติหิสะเพเหวาละหันติหิสะหิจัโลธาตุหิเทวตาเยพุณเนนัสตินิปตาโหติพระค้นตังสัมัยยะภิกขุสังขจะัตตะโคจตุนังสุการตุการนางเทวานังสัตตะทัโหติแยงทัโคภะควาสัเกสุวิหารติกะปิวัตุสมิงมหาวันเนมหาตาพิคุสังเขนัสติมจัมมติหีพิคุสติหิสะเพเหวาละหันติหิสะหิจัโรธาตุหีเทว พระควันตังสัตว์นี้พี่ครูสังฆาจายนุนักไม่ยำปีเยน่าพระควาแต่นุบมาสังฆาญาณะลูกปัดไม่สังฆตวาพระควันโตสันติเกปัญจกาถาภัยสยมติอธิโคตาเทวตาสยยะถาปีมรัพพาละวาปุริส่องเทมันิตังวะภะสังปาสาละเอียบภาษาทิตังวะพราหังสามิเชยะเอวะเมวะเทวสัศนสุเทเวสุอรหันและหิตาพระควันโตปุริโตวราหังสุอธิโคตาเทวตาพระควันตังอภิวาติถวะเอกมัรตังอังทังสุเอกมัรตังหิตาโคเอกกรรมตังเทวตาพระควันโตสันติเกอิังคะถังอภัสสิมหัสสม เทวกาะยสมมคตตาอักขันตมหาิมังธรมะสมยังทักขิตาเยวะอปะลิจัตคติอัตโคอปาลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคัทังอภัสติตันละภิคูอสมัสหังสุติตังอัตโนอุชุมะกังสุสาระคิวะในตานิคะเทตวะอิสิญานิลขันติปันทิตติ อาตะโขอัปะลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคังถังอภาสิเชตวาชิลังเชตวาปาลิคังอินทักขลังโอหทธัตมะเมชาติตตะหันติสุวิมาราสกุมตาสุขุนาตาลัตติอาตะโขอัปะลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคังถังอภาสิเอเกจีพุทธังสันังคตาเสนาเตขามิสันติอเปยภูมิงปยหาเมตุสังเทหังเทวะกายังปุเรสันติติอาตะโขพคะวาอภิคุอัมเตสศเยผูยนะอภิคเวสัสสุจัลุสัตตุ เทวตาสัตนิพตาโหติตัฏะคตังสัตว์นแยะพิคูสังขจจะเยปิเตพิเกเวอเหตสงอติมตานังอาหัมโตสมะสมุทาเตสัมปิตติวานานงเอตัปปลวายะเทวตาสันนิพิตาอเหตุสุงสยทาปีไม่ห่างอัลันเตหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอตานังตานังอรลันโตสมะสมุทาเยสัมปิตตควานานงเอตัปปรมายะว่าเทวตาสันนิปิตาพระวิสันติสยทธาปีไม่ห่างอัลลันเตหิอจิคิตตมิพิเกเวเทวกายานังนัมมามิที่แต สร้างส,สาสนาสาธุกางมานาสิกโลธาพริษสมิติเอวัมพนันติโคพิคุภควันโตปัญจสุสุงภควาติถะวุจะ สิโลกามนุษย์กษัตริย์ทัพพุมาทาสิตาเยสิตากิดิี่ทับพลังวิหิตตาสมหิตาปุถุสิหวาสนาโลมหังคุสัมบุญโตอุทธตมนัสสุทาวินาปลาทวินสลาพิญโยปัญจเสตนตวาวเนกปิตตวัสวีตตอมันตยิทถาสาวเกสสนเนลเตเทวกยะอภิกันตาเตวิชนนภะพิโกเตอาจปะมะกลุงสุทาพุทธศาสนาเตสัมภารหุยานังอัตมุนัสสัสสนาปิกเกสตตมตะคุงสหัสังสหัสตลิงอาศตังเอเกสหัสสนังอัตมุนัสสัทธะมตะคุงอภิเกศเตสัทธะ ตตันจาศพังอภินญญาวัคกิตมันจักคุมาจตุอมันตยิธาสาวเกศสาสนาเตเทวะกยาอภิกันตเตวิชนะทภิโคเยวหังกิตยิสมิคิลาหิอนุปัสโภสหัสสังสหวะยขาภูมาขบิลวัตวาอิทิมโตชุติมโตนันโตยัสสินโนมุธามนาอภิกัรมงพิกุนังสวิติงนุณังชาหัสาหิมะวตายะขันนันโตโยอิทิมโตชุติมโตนันโตยัสสินโนมุธามนาอภิกัรมงพิกุนังสวิติงนุัง สตาทีราิยาสายขันนาวตินโนอิติมโตชุติมโตวันนั้นโตยาสัตนโนมุทธรมนาอภิกรมุคุณังสมิติมัอิเจเตโลสหัสายขันนาวตินโนอิติมโตชุติมัโตวันนั้นโตยาสัตยโนมุทธมนาอภิกรรมุพคุณังสมิติมันเิสานมิตาปัญสตายาขันนาวตินโนอิติมโตชุติมโตวันนั้นโตยาสัต์โนมุทธรมนาอภิกรมุขคุณังสมิติมภูมิโรราชาคิโกเบผุลสัตนิเวสนังิโยนางสหัสสังขันนานางปัุสติภูมิพิโรราชค สยยะสิโสปุตตะสัพพะโหอินธรรมนะมหาสัปปะลาอิทิมันโตชุติมันโตนะโตยะสัจโนมุธมนะอภิกรมภิกุณังสมุติมาท้าคิดนั่นใจที่สังราชาวินุณโหปัสสตินะวันนางอธิปติปะหาลัชัยยะสิโสปุตตะสัพพะโหอินธรรมนะมหาสัปปะลา อิทิมโตชุติมันโตวันนาโตยะสสิโนมุธามนาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติวนาบัรจารณิมังสิสังราชาวิลุณโคปัสสตินะคะนังอธิปติมหาราชยะสสิโสพุตตะสะพะโหอินทามนามหาสปราอิทิมโตชุติมันโตวันนาโตยะสสิโนมุธามนาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติวนาอุทิละจาริสังราชาวิคุเลโลปัสสตินะคะนังอธิปติมหาราชยะสสิโส ปุตตะสภาหวอินทรมนามาหาสัพปะรดิทิมันโตสติมันโตนะโตยะสสินมุทธมนาอภิกรรมุพิคุณังสัมปิติวนะปุริมาที่สั่งว่าจะโถสกินเน้ะวิรุณทกกกูปชิมินะวิรุณปขกุเวโลที่สั่งปุจจังที่สั่งจันตโลเตมหานาชาสมันตาจตุโรที่สาทัสลามนาอังสุวะเนกะปิตลวัสวีเตสั่งมายาวิโนทัสสะอาทาคูปัฒนากติกาทัทามายากุเวนตุเวเวนตุวิภูจะวิภูตสสะจันทโนกรมัเสโถจะกินุมาทุนิมจะาทวสุโตตจักรนนะทัโา และโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจศิวเจวติมพารูสุวัจสาเอเตจเยจราชโนคณภาสหราชุภิโมรัมนาอภิกรรมุงพิคุณังสมิตติมุนาตถาคูสหคูนาคาเวสสาธัตนสกาการมพลตระอาคูปยาคาสหายพิติยามุนาลตถาจาอาคูนาคายยสสิโนเอลวานโนตมหานาโคโสปคาสมิตติมุนาเอนาคาราเชสหัสหัตติทพาธิชาภคีจักกุยสุจักขุเวชสายฮเตนวัปชาติตาภุณาอิติิะเตนามังมังยันโตตถานาคาราชมาสิก สุปนัโตเข็มมะกสีพุทโธสันหาหิวาเจหิอุปวียนตานาคาสุปนานพมังสังสูปุทางชิตาตระสังเฮนะสามุทังอสุราสิตาภัตโลวัตนาเสตย์อิทิมันโตยะสัสโนกละกัญชามหาพิสมะอสุราธานะเวทสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโชมะนมงจีสหะสะตันจะปุริปุตานังสเพโลจนาวกาสันหิตวะพระริงเสนาพระหุพันธทภะกามุงโสมัทะยิพระตันเตวิคุณังชนิสติงวนัง a bod at hewi beth hewi da eto วายโยตถาคัมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสะสหะเมตตากรุณากไกกาอาคูเทวายะสสิโนทเสเตทัสสาทากยาสเพนะนตโยอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนมุทามนาอภิกรรมุงพิกุรังสมิติวนาเวนทูจะเทวีสหลิจะอาสมาจตทุเอยมาจันทุปณิสาเทวาจันทามาคูปุระกิตาสุริยสุปันนาสาเทวาสุริยมาคูปุระกิตานาขันตานิปุระกิตวาอาคูมันทะวะหากาวัสุนังวาสทโธเสโถโสปะคัสกุลินทัโถทเสเตทัสสาทากยาสเพ นันตนโยอิทิมนโตชุติมนโตนันโตยะสิโนมุธมนาอภิกรรมุพิคุณังสมิติงวะนะอัถาภูอาภูเทวาฉลามาสิขาลิวะอัถลิกาจะโลชาจะอุมาปุบภานิทาสิโนมารุณาสหธรรมะจะอจุตตาอจเนชกาสุเลยลุจิราอาคูอาคูวัสนีสิโนทัศเตเตทัสธากยาสะเพนะนันตโยนิโตอิทิมนโตชุติมนโตนันโตยะสิโนมุธมนาอภิกรรมุพิคุณังสมิติงวะนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาทิตาปัสสิกาอาคูอาคูมโนปัสสิกาอัฏฐาคูระหิโยเทวายเจตทวคิตวะสโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะสสิโนทัศเสเตทัศธากยาสเพนานาตวิญโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยะสสิโนโมทมนาอภิกรมูภิกรังสมิติวังสุกากนุหาอรุณาอาคูเวขาสัชหะวัฏาคยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนะสัฐามัตตาลักขาคีสกาจิยะสิโนอัฏานิยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัศเสเตทัศธากยาสเพนานาตวิญโนอิ ตชุติมันโตวนั้นตัวยาสัชโนมุธมนนาอภิกรรมุงคุนังสมิติวรรังเขมิตายุสิตายามาอัฏฐากาเจยาสัชโนอมิตะกาลามัสสะชโตินมาจะอัสวะนิมาลติโนอาคูอัฐาคูปะลังนิมิตาลัเสเตทัสะทากรยาสเพนานาตโตโนอิทิมนโตชุติมันโตวนั้นตัวยาสัชโนมุธมนนาอภิกรรมุงคุนังสมิติวรรัง สัเสเทเทวินิเกสัพเพนานตโนนานันวะอคันชุมเยจันเยจันิสัสหะปวุสามคิลาโอคตินตมสวังขะเขมวนาคังกันทังวะอสิตาสิตังสุภามบาาลโตจ่าอุปไตอิทิมาโตสหะสนังกุมารโสจ่าโสปคัสมิติวะสหัสพมโลกนังมหาสภิริเตปัตมโนชุติมันโตพิสมากโยยะสสิโสทัศิตาอิสระอาคูปัญเจกวัสเตโนเสตเตสันจะมัตโตอาคาปริ หาลิโตปวาวลิโตเตสสะเพอภิกินเตสินเฮเทเวสะพามเกเมมารเสนนาอภิกษสมิปัญจสังฆมัฑียังเตหะหันทาพาทาทะลาเคนาพันธามันทุโวสวันตาปริวาเลธามาโวมุจิทาโกจินาอิติตะมหาเสโนกันเสหะไสณ์อปภิษฎปานินาตะลามหาจาสลังกตวันอาเพนละวังยะถาปะวุสโกเมโคนหถายเนโตสุวิชุโกตถาโสปะผุวัตติตังกุโตอสเนยังวัตเสสัง อันจะสะพังอภินยาว่าว่าคิดนะจะคุมาตโต,ตอมตันตยิทธาสาวกเกสสนเนละเตมาลเสนาอภิกันตาเตว,วิชนะทาพิเกว แตอาจารย์ปัมมะกลงสุธาพุทธศาสนาวิหารติปักกมุงในสังคมันปีิชยุงสเปเวสสังฆมาพยาติตาเจสิญโนโมทนาติสาวาพุเตหิปาวาการชนเนสุตติบทสวดที่8บทสวดธรรมจักรกปปนาสุเอมาเมสุตังเอกังสมัยาพนาสิยังวิหารติอิสิตมะนัเนวิกทายเยตาละโขภะคขว่าปัญจวัคคีย์พิฆวะมันเตศิเทวเมพิฆเวอปาพิชชะตนะเตวิตาพายโยจะยังการมัสุกามาราสุขัน ลิยานุโยโขคีโนคโมปุชนิโกอนันยโยอนันทาศิฮิโตโยใจยังอัถนิกานุโยโขทุกโขอนิยโยอนันทาศิฮิโตเอเตเตพิโคเวอุโพอันเตอนุปคมา r m a มชิมาปฏิเปทาตถาคเนนะอภิสัมพุทธาจาสุกรณียนะกนณีอุสาวรยะอภิญญาสัมพนยะนิพพานยะสังวตติต่ต่อมาจะสายพิโคเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเนนะอภิสัมพุทธาจากสุกรณียนะกรณีอุสาวรยะอภิญญาสัมพนยานิพพานยะสังวตติอายะเมวะอริโยอังคะหิโกมะโคสยะนิทังสวรรคติติสัมมาสังโฆสัมมาวจ ไอคิวสมาวิโมุสมาสติสมาสมาธิไอยังน่าโคสาวิกเวมาชิมาปฏิปทาตถาคณินาอภิสัมพุทธาจากสุกรณียนากานิอุสสะปัญยาอภิญญาญาสมโพธิญานิพะนยาสังวรติอีทังโคพินะสาวิกเวทุ้ขังอริยสัจจังชาปิชาปิทุขาชาลาปิทุขามรณะปิทุขังโสปัตถวเทวะทุทขะโสมณัตจุยาสาปิต ซาปิทุกขาอเปะเฮิสัปุปโยโคทุกโคปยเฮิอุจิยโยโคทุกโค ยามปีฉังนราพันติตามปิทุกขังสังคตเตนะปัญจุปทานะขันธาทุกขาีทังโขปนะพิโุเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยานตันหาปโนวิภานันทานิโรทสัตาตระตระพินันทินิสัยทิทางกรรมตันหาภาวตันหาวิภารตันหาีทังโขปนะพิโุเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจังโยจะสายวะตันหายะอเสสาวิณนิโรโคจะโคมปนิสัคโคมุนิโตอรณโยอีทังโขปนะพิโุเวทุกขะนิโรโธคานธวินีปฏิปทาอริยสัจจะอายะเมวะอริโยอังคะคิโกมะโคสายทิทางสมาธิติสมาสโ สมมาวาจาสมมากรรมนโตสมมาอายุวะสมมาอโยมสมมาสติสมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจตติมีพิเกวยบุเพอันสุตสุธเมสุจะขงอุทัพปิอนังอุทัพปิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัปปิธอโกอุทัพปิิต่างโขปิทางทุกขังอริยสัจปัญญาตติมพิเกวีบุเพอันสุตสุาเมนสุตสุ จากขุงอุทาภิษฐ์อนังอุทาภิษฐปัญญาอุทาภิษฐวิชาอุทาภิษฐ์อรโกอุทาภิษฐตังโขปัญญิทังทุกขังอริยสัจจังปัญญาตันติเมธีภุเวาภูเภอนุสุตเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทาภิษฐ์อนังอุทาภิษฐปัญญาอุทาภิษฐวิชาอุทาภิษฐ์อรโกอุทาภิษฐ์ยิธังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังติเมธีภุเวาภูเภอนุสุตเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทาภิษฐ์อนังอุทาภิษฐปัญญาอุทาภิษฐ์วิชาทิิโตััง ates, tails, живот, hall, ates, ates, งขปน ปฏิทัศนทุกขสมุทิโยอิยสัังปะพันติเมพิุวบุเพอนุสตตสุทามเมสุตัขุงอุทปธิญาณังอุทาปธิปัญญาอุทาปธิวิชาอุทัปธิโลโกอุทาปธิตัณโขปนิทังน์ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะนิฮันติเมพิเวิบุเพ บุเพอนุสตเตสุทธเมสุตจักขุงอุทภะทิยานังอุทภปทิปัญญาอุทภปทิวิชาอุทภปทิโลโกอุทภปทิตั้งขอมณิทังทุกขันนิโรธโอริยสัจจังสัจจิตมันเปเมพิกุเวบุเพอนุสตเตสุทธเมสุตจักขุงอุทภะทิยานังอุทภปทิปัญญาอุทภปทิวิชาอุทภปทิโลโกอุทภปทิตั้งขอมณิทังทุกขันิโรธโอริยสัจจังสัจจิตเมพิกุเวบุเพอนุสตเตสุทธเมสุตจักขุอุทภปทิญานังอุทภปทิปัญญาอออุุุทททวิิิชาปปโโก ทิทางโขนุขานิโรปทิปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิเุเอบุเพอันุสุเตสุธรรมเมสุจกขุงอุทาปทิอนังอุทาปทิปัญญาอุทาปทิอโลโกอุทาปทิตังโขปนิทังทุขานิโรปฏิปทาอริยสัจจิตภะวปตันติเมพิเุเอบุเพอันุสุเตสุธรรมเมสุจกขุงอุทาปทิานังอุทาปทิปัญญาอุทาปทิวิชาอุทาปทิอโลโกอุทาปทิตังโขปนิทังทุขานิโรปฏิปทาอริยสัจจันติภะวิตันติเมพิเุเอบุเพอันุสุเตสุธรรมเมสุจกขุงอุทททททปปปปปัญญาาาอออออุุุุววิิิชโโลกกกยะจมเ เนสุจตูสุอริยสัจเจสุเอติวะวัตกังอสักกลังยถาภูตังเงานทัสนังนวิสุทังอโหสิเนวะตาวะหังพิกคเวสเทวะเกโลเกสมาลเกสะพามเกสะสะพามนิยาปชายยะเทวะมุสัยยะอนุตลังสัมมาภทิงอวิสัมภูโทกัจสิงยะโตจะโคมีพิกเวะเนสุจตุสุอริยสัจเจสุเอติวะวัตกังอสักกลังยถาภูตังเงานทัสนังวิสุทังอโหสิอัตหังพิกคเว ทเทวะเกโลเกสมารเกสภามเกสสพามนิยาปชยะเทวะมนุสยะอนุตตรงสัมาิงสัมภุปัญจสิงานัญจะะนะเมภิกสสอุทติอกุปปวิมุตติอยติมาชาตินะถานิปุพุวติอิทิมโวจะภะคะวาอัตตมนาจาวิคยาภิกขุภควันโภาสิตังอภินันทุอิสมิจจปนะ เบสากลานาพัสมีวายานพานมณียาณสมโตโคทัญสศวิราชังวิรัมตังธรรมจักรขุ่ทวปฏิยังกินจิสมุยังละมังสพันตังนิโรธมันติปวัติเตเจพควาธรรมจักเกคุมาเทวาสัทามนุสาวเสสุงเอตามภควันตาภาสัญญาอิสิปันเนวิกาทะเยอนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอภวัติยังสมานีวะภาเมนะวะเทวินะวามเมนะวะพามุนะวากิตินะวอกสมิติภูมิหานังเทวนางสัททังสตวาจตุมหาเลิกาเทวาสัทามนุสาวเสสุงจตุมหาเลิกานังเทวนางสัททังสตวาาตวะ เทวาสัทธมนุสสาวีสุงตาวะนสานังเทวนางสัททางสุตวะยามาเทวาสัทธมนุสสาวีสุงยามานางเทวนางสัททางสุตวะสุสิตาเทวาสัทธมนุสสาวีสุงสุสิตานางเทวนางสัททางสุตวะนิมรติเทวาสัทธมนุสสาวีสุงนิมรตินางเทวนางสัททางสุตวะปารลมีสวัตติเทวาสัทธมนุสสาวีสุงปารลมีสวัตติวตินาง เทวาสัตวทางสตววพมายิกาเทวาสัตวมโนสัวเวสุเอตัมขวันตาพนาสียังอิสิตมะเนมิกะทะเยอนุตัังหามจักกังปวัติตังอปวัติยังตวเนนาวะพมเนนาวะเทเวนะ วามาเลยนะว่าผามุนาว่าเกจินาว่าเกษมิติอิติหาเตนะขเชนะเตมหูเตนะเอวะธรรมโลกกาสัทโธอภูกันจิอยยันทจะสหสีโลกะทาสังกปิปะสังกับปัณปะเวทีอปมโนเจโลอโลโยคโสโลเกปะหูละโหสีอติกรรมวะเทวานังเทวานุภาวะอัตขุภควาอุทานังอุทานสิอัญญาสิวัตโพโคทโยอัญญาสิวัตโพโคทโยติอิติหังอัยสมโตโกทัญญสะอัญญโตวะมามังอโศติบทที่เก้าบทพุทธันสติอิติปโสภควาอรลหังสมมาสมุทธาวิชาเจรณะสัมปโนสุ กตโลกกวิทูนอันตรังทำวิสาธรรมมาสาธิสาวาเทวานุส่านังภุกุโฐภวติวัรที่สิบธมันติสวัสดิ์คตโภตภวตตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปติโกโอปะณิโกปจตังวิธิโกวิญญูหิติวัรที่สิบเอสังขารนุสติสุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆยาสัปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆสามีเจปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆยาที่ทางเจตระลุปุสิกาเนี่ยปะทับุวิสาบุคลาเอสาภวคุโตเอส เ้าะว่าสาวกสังคนอาหุนยาปาหุนยาให้กินยาอันเทลาี้กันนี้โยอันนีตารางปัญญาเขตังโลกสถิต บทที ite, ่สิบสสักกัตตวะสักกัตตวะพุทธรัตนังอสถังอุตมังวะลังหิตังเฮวัมนุสานังเอหุตตะเจชนโตตินานาสันตุปัตตวะสัพเพทุขะอุปัสเมตุเตสักกัตตวะธัมมรัตนังอสถังอุตมังวะลังปะลีลาหุปัสมะนังหามัเตชนะาสตินานาสันตุปัตตวะสัพเพพยาอุปัสเมตุเตสักกัตตวะสังฆารัตนังอสถังอุตมังวะลังอาหุเนยังปะหุเนยังสังฆเตชนะโตตินานาสันตุปัตตวะสัพเพทุขะโลคะโลคะปุุวสเเมตต บทที on, ่13คาถาชินบัญชรเทยัสตาพุทธาเทวตวามารังสาวะหนะจตุสะพังลัสษังเหยปิวิสุงนาสภาคันหังกระโยพุทธาอสวาวิตาสตินายกกาสะเพวัติตาไมหังมาทาเกเตมุนิสลาสีเจปัติโตไมหังพุทโธธมโมสวิโรธเนสังโฆปัติโตไมหังอุเลสสาภุนากโลถ้าเเยอมุนุรุโธสารีปุตโจะทักกีเนโกธโยปุตเปตสะคขสิมิถ้าครานโนจะวามะเกมจะถ้ากีเนสลาเวะเกไมหังอาสงอนันทาราหุลา กสโปจะนำมหานโมอุะสมภะสมุตะเกสเกโตพิจักขตมิงสุริโยพพังกาโลนิสินโนสินสัมปโนโสพิโตวุณิปุรคาวุมาสะกัปโเทโวไมเหตสิจิตะวัฒโพโสไมหังวัฒเนนิจังปัิจตาสิกุณากโลอุโนอังคุลิมารจะอุปาลีนันทสิวลีเฮลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติกามามะเตสาสิทธิมหาเทลาวิชินตานวิชินอสกาเสสาอิเตมหาเทลาชิตาวันโตชินรสาชลันตาศีลเตชนะ อังคามังคสีสุสันิตารัตะนางพลโตอาสีทกักคีนิยมิตาการสุตการพระฉันทางปชาัชโตอาสีวามีอังคลุมลารังค์ขันทพโมปริมาสัญจะอัตานาติยะสุตการอากาเสชนาอาสีเสสาปาราทันตินตตา ทีนา่นนะเรสังยิตาสปติกาปังคตาวะทาปิติตาสัญชาตาพาหิลานปัทวาเสสาวินัยังานตุอันติจิเตนะเตชะสาวัสโตเมกิเซกิเตนะตถาสัมพุทธปัญชเลีินาปัญชลมหิวะเหโลลานติมหิตทะเลตถาปะเรนตุมังสัพเพมาเตมหาปุริปัสพายิ่ิว่ามันโตสุขุโถละสุขโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวสามานุภาเวนะสังกลายโยคานุภาเวนะชิตันตรลายโยสถามานุมาปัริโตจารย์มันเป็เลติ บทสวดที่14บสีทสวดพาหุงมหาการพาหุงสหันสมาปิติทิทันสาวุทันตังที่มีขลังอุติคันโรเสนมาลาังทรรมนาทิธรรมาชิตวาวุนทิทโทตันเจสสาโพดูเตเชมการานีมาลาติเลกะมะนะพิยุชิทพระพ,พลันติงโคลำปนาลวะมาคคะธรรมัยตยาขังขันติสุทันตานติชินาทิตามุนิทโทตันเจสสาโพดูเตเชมการานีนาลาคินินขเชาวะละอติมาภูตังทากิวะจะเมฆาสามเณริเนวะ ตระหนุนนันตังเมตตามพุทเสียที่นาชิตวามุนินโธตันเตหัสาพพนตุเตชัมังคลานิอุคิตาคามหิตาตระหนุนันตังทาวันติโยชนะพลังคุณธวลวันตังอินทรียพิสังตโนชิตวามุนินโธตันเตหัสาพพนตุเตชัมังคลานิตวันะมุญธาบุญนางคิปพิณียาอิจายาทุกขวัจนาชยามาเชปันเตนะสงมิทินาชิตวามุนินโธตันเตชัยสาวพนตุเตชัมังคลานิ สัจจวิหายามาติสัจวัทเกตุงบาลภิกษโมมนาอตินัสุตังปัญญาเทสิโตภิกิุวรมุนินโทตันเจยาสาววันตุเตเชมคลานิตันโทปันันทผู้ชังผูทิภูทิงมหิตทิงบุณเตนะเถระผู้ชาเคนะปะมาไมยันโตอินทูปันเทเสติจินาภิกษวรมุนินโทตันเตยาสาววันตุเตเชมคลานิทุกขะหิติพุทะเคนะภูหูหิตัง ธัมมังผู้สุธิมิทาพิกานังคานานาคาเทนะยุตินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพนตุเตเชมคารันิเอตาติผูชักข้ามังคารคาคาถาโยวตนะโนทินาทิเนตเตมาตันทีหิตวานะเกณฑาวิหินิธานิปัจจุวะธานิโมขังสุขังาธิขเมนะโรสะกันโนมหากรุณาโกนาโถหิตายะสภาวิปานาคุณตะเรวาปานมีสภามันโตสมโพธิมุตตะมังเอเตนะสะโจวเชนะโหตุเตเชมังคารัง สยานโตโพธิยามูเลสกัจยานังนะเวทโนเอวังตะวังวิชโยโหชีเชยนสูชฉมังคะเลอปาชิละปะรังเกสีเซปุกโขคะเลอภิเศเกศคุทธนังอะคาปโตภะมุคติสุนักตังสุมาคะลังสุภาปโตสุหิตังสุภาคันโตสุงหูโตจ่าสุยิทางความมจริสุปัทขีนังกายะกรมะวจากกัมมังปักขีนังปัทขีนังมโนกัมมังปะเถปัทขีนีปัทขีนาปัทขีนานิกาตะวันนะละพันเตปัทคีเนพระวันตุสภมังคลังละคตุสภเมวตาสต่พะพุทธานุภาเวนะ ดุสสะพระเวตาสัทธรรมานุภาเวนะสัทธสสีพระวันตุเตพระวันตุสสะพระมังคลังรักขับดุสสะพระเวตาสัพพสสรานุภาเวนะสัทธสสีพระวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิตนะัตถายาเทวตาวิหารสติวัธินิส วานิสุเปขเลโพธิะเรตหิงตหิงตาธรรมะธาเนนะพระวันตูปุชิตาสดทิงกโลเตทะวิหารว่ามันทะเลเทลาจมะมชาจวากาจพิกโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจมะเทสานิฆามาจะอิสราสันปนาภูตากุตาพระวันตุเตเชียกุเยปิอัตาสัมภวาสังเสชาตาปะพโบปปาติกาเนียนิการธรรมะวังปจิตเตเตสะเพเปทุกขาสะกโลนตุสังขยังธาตูจีรังสตังธรรมโมธรรมะทาราจะปุคละสัง,ง,มมาาสงคโคโหตุตมะมฆาวะจัทัยยะจหิจยะจะอัมเหระ ตัวสะเทามาสะเพปิธรรมจาริโนติงสำหรับพระมนยมะธรรมีอับบะวะเวสสิเตสันนาโหตุสสะเพปิปานิโนภูตาสเสนธรรมะทารังพระวชันโตกาลเทวปวสตุพุทธิภเวสตานังมิสมิติงในหุมันทนิงนาตาสินพิตาตระชังนิขันตังลาคันภุตกาเอวังธรรมีนันตระชนะวะปะขันธจังสองพะทาเทวตาอุชินยะฆาถาบทที่สิบหกบุตร ผู้คปตาจจนิทุขาพยาปตาจะนิพิยาโสกาปตาจจนิโสกาโหตุเตสัพนปินโนเอตาธวตาจะอามเหหิสัพันตังคุยะสัมพันตังสเพเตหทวนุทันตสัพปยา่านังท่านตุสัทยสีลังละขันตุสัพพนทานาพิรตาโหตูละขันตุเวตาคาตาบทที่17สุมะขัคตูาถหตุสัพพิรตาลังละขันตูเทวตาสัพพพุทธาโหตะสันตถทีาหตุนิรตโหตูละขันตังวตาภาณพันตตาโละขันตะเวตาภานะสัทธิโหตูนิรันตเโหตาสัพพตละขัน ตูสาวไพฑูรตาสังฆังคา,านุาทวนณาโสธีหกุดนี้นาตาราง สัพเพุทธาพระปตาบัญัติการเจรพลังอรหันตานตะเจชนะขันธสมโสสัพพุทธาพระระปตาบัญัิกระจรังพลังอรหันตานัตะเชนะลขันธิสมโสสัพเพุทธาพระระปตาบัญักจรพลังอรหันตานันตะเชนะระขันธ์สมโสสัพเพุทธาพระรปตาบัญญักจริญพลังอรหันตานันตะเจชนะละขันธ์ชสมโสสัพเพุทธาพระปตาบัญจะกระจรพลังอรหันตานันตะเชนะขันธสมโสสัพเพุทธาพระราปตาบัญจกจรพลังอรหันตานตะเชนะขันธ สพุทาวพลรัตตาบัญจะกาันงพลังอาหารหันตานตันเตชินะละลคัเพริศโสสภุทาวะลัตตาบัญจะกจันางพลังอาหารอาหันตอรหันตานะะันเตนชนะละขันเพริศโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจธรรมนิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนาักตาด้วยก่อนสารสลายประสนมนต์พระสูตรพระประลิษและพระคาถาเรานี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดกัข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทุกพระเทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางอุกทางธรรมขอเทวทเทวดาทั้งหลายปิดอนันตนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่อนันตนาและเปิดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าแล้ววัตถุเปิดตายยสติและนาสติเรณน้อยครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เป็น บุญกุศลของข้าพเจ้าอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญน,นี้จงส่งคงนี้ผู้จิตสัทโลกสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจดวงรักษาทั้งพวงกรวกจากความทุกข์ใจทุกใจทั้ตซีประสบความสำเร็จ,จรในหน้าที่งานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท่านาสัตว์สบ,บัติบริวารสุบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญเมตตาจุภิรมย์ใช้นักศึกษาอายุวันนั้นสุขภาพรัค่ะ